สบายดีพี่น้อง ได้รับข่าวร้ายข่าวด่วน ยายเสียแล้วว่าซั้น จักเสียตอนจักโมงปะ ขึ้นไปเบิ่ง
ตอนนี้ก็เก้าโมง
โอ๊ย ขนลุกเดะ
สวัสดีครับพี่น้อง เก้าโมงสามสิบกว่านาที โอ้ไปว่ายายเสียกับพาจานมาและสองอาหลาน
อ้าว
โอ้ย
เด้
เบิดตอนใด
แล้วตอน
เอาตัวยาวที่ทำตัวสั่นเอาไว้ทำไมตัวยาวใส่แต่ในชุดตัวนี้ไปนะเอาตัวสั่นมาวางกลางมันกับเสา ในศาสตร์นั่น ตัวยาว ไปตัวยาวไป เสา
มนุษย์อยู่ไสล่ะบัดนี้ ขออนุญาตพี่น้อง
เออสีดามัน เออ มันตัวสั่น คือคือยาวลืนทางแน่จ้ะ
มีผ้าขาวให้
เออ เฮ้ยเขาได้แต่ เอาตัวยาวใส่ป่ะนี่นี่ชุดเขาไม่มาตัวยาว
อย่าขึ้นมา
ตอนนี้เป็นเสียเก้าโมงสิบสามนาทีพี่น้อง ให้กระเสียวังหนึ่ง ตอนนี้เก้าโมงสามสิบเจ็ดนาที
ยังบ่ได้พื้น
มีผ้าขาวให้เรา
ทาแป้งทายังเรียบร้อยบ่
เฮาท่าซื่อๆได้ลุงเอ้ย
เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนยังให้เราแล้วบ่
เปลี่ยนแล้ว
บ่ต้องทำของเลย เอาลูกเปิดเปิดหนาให้เบิ่งแม่เบิ่ง
เออเออเปิดอย่างนี้
อืมทาแป้งให้เรา
ปากเราบ่งามหรือบ่
โอ้ยพวกคนจ่อย
งามไหมครับ จับไว้โลด จับไว้จับไว้
มาลูก
แขน
คนมาก็จะเอาหอมตกกับมันนั่นนะ บอกมาเด้งนะ
ก่อนใช้
ฮัลโหลคุณท่าไปอยู่หันบ่
เอาเอาเอาฝาไหม
เออ เอออ่าไปเจียแล้วบอกไปแน่
ใช้อันท้องได้
จับไป
เออเออเออโอเคโอเคเอา
หนังเมื่อคืนไงบอก
นอนน้อยหนึ่งนะบ่า
นอนน้อยหนึ่ง นอนได้นอนน้อยหนึ่ง
ทางเช้ามา
สิไปในเงียบไปเลย
แล้วก็บ่ได้ว่าที่ ที่เหลือกันนี้
แบบห้วยห้วยไป
ไปว่า บิดแง่มาก
บ่เห็นหน้า
ว่าบ่ได้ทางว่าบ่
เช้านี่เฮาก็ถามแม่จะจะอันมื่นตาเดี๋ยวนั้นเจ้าอันมื่นตาตาจะสิแหง
จะไปมาเดียวเลย
ไปไปพักกัน ตาตาต้นก็
สามมันจะเสียว โอ้ยห้าปอดนมก็ยังกินอยู่อ่ะ
สองก็ล้มแหละเขาเอื้อยมันใช้ที่สามเถื่อ
สองกับสอง
นี่ไหนพาออกพาจาเด้อเฮ้ยพาเหตุพาทำ เออจังหวะนี้เขาท่านเขาแก่แล้วจังหวะน่ะ
ทุ่งใหญ่
หลายคนคือเจอกันนี่เลย
หน่อยจะมีที่นี่ก็
จะได้เฮาบ่ฮู้ก็มองให้หมู่เลยบอก เออว่านั่นอันนี้
แม่บ่รู้
ไงก็เอาลงกัน
บ่จันเราคือเรา
บ่บ่บ่
หลานชายสองคนก็นั่ง บ่ไปซะเลยพี่น้องนะ อืม ตอนนี้ยายเสียแล้วเนาะแม่ของแม่ต้า
มันเช้าจะที่เอามาใส่เด้อ
ไปใส่ แล้วบ่มีเกิดแม่นะ
เอาใหายยัง ยังบ่ได้คั่ว เออเอาลงมาแต่เทิงหัวเอาแต่เทิงหัวเออ
อันนี้ก็
แม่นี่เอาไว้
อันนั้นน่ะก็กิน
ตอนนี้กำลังเก็บเครื่องเก็บหยังใส่กระเป๋าให้เราพี่น้อง
เกิดเอามาให้ไม่ใหญ่หน่อย
ไม้คนเฒ่าละเอามาเด้อไม้คนเฒ่า
เสือหาต้องงาม
เราเศร้าเลยจะไปเอาใหม่ จำเลย
บ่เอาคาเฟ่เอาหน่อยนะ
เอาเอาหมอนน่ะห้องไว้
คาเฟ่หน่อย
เอาหมอนนู้นไว้ก็อยู่แล้ว
เออแล้วลงมา
มาลูกเกิบนะไปซื้อเอาใหม่หรือเอาเกิบแล้วใส่นี้
โอ้น่าบริโภคนะบริโภค
ซื้อใหม่บ่
ซื้อใหม่ก็ได้
ตัวเก่า
ให้รถตัวนี้
ตัวเก่าเอา
ให้เราเลยว่า
ไปซื้อ
เอาเพื่อก็ใหม่กันเกิดเรา
อันนี้เกิดแล้วก็ใหม่ซื้อ
ที่มันต้องของเพื่อนเราว่าเราแจ้งครับ
ยังไม่ได้ประกาศได้พี่น้อง เวลาเสียง
โอ้โหตัวตัวตัว
เอาลงไป
กายเขามาแล้ว
เอาลง
เออคือคือคือว่าบางได้
เออ
เนี่ยคือบอกเอาเครื่องออกมาตรงตัวจะเป็นนะเครื่องตัวจะเป็นเอาออกมาเนาะ
ไว้ข้างนั้นประตูเขาข้างนั้นนี่บ่
มีบ่ทางไหน
มีมี
เออเขามีทางนั้น
เออ
เดี๋ยวเขาไว้อยู่ใน
บ่อันเลย
นะ
บ่แล้วไว้วางนี่มันประตูไปตัวนั้น
มันกระบักไงนึงว่าแต่สิบ่หุบมันนี่นะยิบอีบ่โดดโซเบิดสองขางบ่
มันก็กีบัดคนมาเลยแหละ
ซบเขาบ่นี่นะ
นี่ไว้เออไว้
เออแล้วฮะที่พุ่มเลย
เอาราคาแล้วบัตรบัตร
แปดพัน
โทษแล้วก็โทษแล้ว
โทรหาลุงหาหยังให้เข้ามาอันนั้น
แปดพันกับแปดธรรมดาแล้วไปได้แปดพันเออแปดพันก็มา
อืมตกลงกันได้บ่บ่เฒ่าเฮ็ดบ่บ่เฒ่าแล้วเพราะว่าบ่มีพืช
ของอยู่ทหารแล้วแยกกันอะไรมุดลง
มาจะสวยร้อยเขา สวยบ่วงอยู่ในบ่มีบ่สวยจัง
บอกแล้วเขาเจ้า
สวยจังบ่ตัวนี้บ่อยู่ในคนลงมาคนออกมาไปเอาสวยบ่วงออกมาเอามา
เออ เอา ปัจเจ
เหตุบอลได้
วายเอาไว้นะ
เฮ็ดบอลได้
วายแก้ทางหลัง
หาบอลเกียมบอลนั่นแหละ
ว่าได้
กว่าอยู่ในตารางนะใครกว่าเอายังเอาตารางเฮ็ดกินแป้นกว่า
มันก็หยิบโดนผ้าไปห่อเรา
นี่ทางเป็ดทางไก่บนตลาดมีเป็ดไก่บ่แม่เขามีแล้วกับพี่แล้วเห็นพี่หมูเลี้ยงหมูมาเห็น
เก็บไปแล้วเฮ้ยขาวีเอาไปมาไป
คนมาทั้งที่
เอาคนออกก่อน
มาเกี่ยวหญ้าแล้วเกี่ยวหญ้าบ่ทันแล้วซ้ำ อัน อาว่าป้าหยุดว่าซั่น แม่ ยายเพิ่นเสียแล้วก็ฟ้าวเลย ยายก็ฟ้าวยัดใส่กระสอบแล้วก็มาพี่น้อง ขออนุญาตบ่ถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ย้านมันติด
ปิดเปิดใหม่ ปิดไหม
คือช้าช้าเด้อ <laughs> อยู่ในจุดขาเลือดลงขาเนี่ย รอรอศพรออันโลงมา แต่งหมากแต่งพลูให้เลา
บ่เดียวนะ ขาดดอก
นางคิดเอ้ย หาผาที่ขาง หลังของมันเป็นผาแพงไปเด้อ
บ่ดอกบ่
บ่ผาตั้งป้าหันหัวโต๊ะ ขึ้น ผาตั้งกับป้า นะก็ผา ที่หมอมั้ง
นางกำลังเอาถ้วยเอาบ่วง
เอาแหละ โทรหาคนบ่ได้โทรหาพานบ่ได้ แล้ว
นางใจก็ให้ นางให้
บางเทื่อ บางเทื่อเราว่าบ่ฮู้เรื่องก่อนซื้อซองหน่วยก่อนตั้งโต๊ะโทรไว้ละใครแน่มันว่าฮู้เรื่อง จังไรมันตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเราว่าบ่ฮู้เรื่องโอ้ยว่ามันก็แล้ว
มีสัญญาณบ่
เออ
จิ้วไม่ใช่
โทรตั้งโต๊ะมาใครแน่
ก็บ่มีสัญญาณโทรหาพี่หาน้องก็ได้โอ๊ย ตอนนี้รอลงมาพี่น้อง แล้วก็จัดแจงหาบ่อนล้างถ้วยล้างบ่วง
อืม
ก็ ชาวบ้านก็ยังบ่ทันมีไผรู้หลายเพราะยังบ่ทันประกาศเดี๋ยวเขาลงไปไปประกาศก็สิ มีคนรู้แล้วก็สิมีคนมาช่วยดอกเนาะ
เมื่อเช้านี่มาก จ้ะ ผู้นั้นบอกผู้นี้
อืม
เจ้าอย่าเฮ็ดนั่นนั่น
คิดอยู่แม่ต้าโทรไป มีเรื่องหยังเนาะ
เจ้าอย่าเฮ็ดนั่นนั่นอีแม่ อันเจ้ามื้อนั่นน่ะมันกล้าสิให้
สู่สุคติเด้อยายเด้อ เราก็มาจอบอยู่คุมื้อ เอ้าเขารู้บ่ บ่โทรไป หึ
ยันเขาลงไปที่
วันนี้ขี่แล้วกี่อ่ะโอ้ย
แม่ตา
ลงเก่งลงเก่งลงเก่งลูก
อืม
เอาลงล่างที่เฮ้ย
ได้ยินแล้วแม่ต้า ข้าวของเครื่องใช้อิหยังที่สำคัญน่ะเก็บไว้ดีดี ให้มันเป็นบ่อน
เฮ็ดกินอยู่ล่าง
บ่แม่นสิเวลาแล้วงานมาแล้วอันนั้นก็เสียอันนี้ก็หาย มีสติเด้อของเรา
เขียนไว้
อืมบ่แม่นสิสะอยู่ ของสำคัญก็สุดท้ายบัดว่าแล้วงานเพราะว่าหาก็บ่เห็นซะ
ขนาดเขียนไว้ก็สิเอามัน
เอาลงไปล่างอยู่ตารางแล้วลูกสวยนะ อันนั้นก็
หาปูเลย
โอเคพี่น้องเก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้ก่อน ยายก็เพิ่นก็ไปดีแล้วเนาะ
สบายดีพี่น้องลงหน้าลงหลัง
อืม